ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับมื้อนี้
ครับ
ก็มีงัวมาฝากพี่น้องสิบกว่าคู่นี่แหละครับ ครับ
ยี่สิบกว่าโต
แม่นครับ เอ่อ
ราคาเป็นยังไงครับมื้อนี้
ราคาก็มีตั้งแต่หลักพันครับ
โอ้
หลักหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
พันหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าเนาะ
สามหมื่นกว่าครับ
เป็นราคาเกษตรกรไปเฮาจับต้องได้
แม่นครับ
ผู้อยากได้งวดถือด้วยครับหางวดแบบนี้แหละมันค่อยมีกำไรเนาะ
ครับผม
ซื้อถือๆไปนี่ละไปขายค่อยจะมีกำไร
ครับ รับประกันตำหนิสากลก็สิบห้ามื้อครับ
เอา อืม
บริการส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
อืมโอ้เด็ดเด็ด
ครับ
ครับบัดนี้ก็สิไล่จากทางไหนก่อนครับไป
ไล่จากทางพุ่นครับเริ่มต้นหลักพันมาเลยครับ
ครับไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งน้ำกันครับครับพี่น้องครับมาเบิ้งกันตัวแรกครับเป็นงัวสาวบ่ครับ
บอครับงัวเคยมีลูกมาแล้วครับ
โอ้งัวพาลูกมาแล้ว
ครับ
น่าจะพาลูกมาแล้วจักตัวครับนี่
ลูกหนึ่งครับ
พาลูกมาหนึ่งตัว
ครับ
ราคาเขาเปิดร้านเป็นไดครับ
ตัวนี้เปิดไว้เก้าพันห้าครับ
เก้าพันหานี่พี่น้องโอ้เอาเป็นตาไปเอาไปเลี้ยงอยู่ได้นี่เนาะ
อาจอาจติดท้องครับ เพราะว่าซื้อออกจากฝูงมาครับมันมีพ่อคุ้มฝูงตัวนี้
อ๋อซื้อออกจากฝูงพันมา
ครับ
เอาราคานี่แม่นี่สูงน่าจะร้อย
ร้อย ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดพุ่นแหละครับ
อยู่ว่างนี่เนาะ
ครับ
คอแข้งขาเนื้อหนังดีเด้อครับเด้อนี่เครื่องดำดีดีแม่นี่เนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ่งการเดินการเหินการย่างนี่ครับบ่มีเป๋บ่มีหลากเนาะ
ครับ
นี่โอเคครับใส่ได้เลย เบอร์ที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับเบอร์ที่หนึ่ง
บัดนี้ไปเบิ่งเบอร์ที่สองยาวๆเลยเด้อพี่น้องเนาะ
ครับ
เบิ่งต่อกันเลยครับ เบอร์ที่สองเป็นแม่ลูกบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกงามตัวนี้แม่ ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
บ่ฮู้ครับ
อายุจักเดือน
อยู่ประมาณสามสี่เดือนครับ
ลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่สูงหลายเป็นได
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบนี่ครับประมาณนี้แหละ
ครับ ราคาเขาเปิดหลายเป็นไดครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
โอ้ราคาบ่เบาเลยพี่น้องหมื่นแปดพันห้าร้อยเบิ่งลูก อืมเห็นแล้วมักเลยครับลูกนี่มันมันอ้วนดีเนาะ
แม่นครับ
แม่ก็ส่งสิแหละครับเขาเป๊ะๆนี่ละ นะครับมุงสิละให้ลูกดีเนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องเอา พาพี่น้องย่างเบิ่งโอ้เล่มหญ้าดีตัวเพิ่นนี่แม่
หญ้าเพิ่นเบิ่งไงล่ะ เล็มหญ้าสุดเท่านั้นแหละครับนี่
โอ้ ข้อขาเล็บเด้อดีนะครับนมก็บ่มีติง มองสำคัญให้ลูกดี
ครับมาไปใส่หญ้าใส่ยูไว้นี่
เนาะ นี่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 เอาอ้วนดี
ท้ายบานๆ
อ้วนดีตัวนี้ค้นหางลูกโอ้งามอนาคตลูกไกลอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
นี่คือเบอร์ที่สองครับ วันนี้เบิ้งเบอร์ที่สามต่อเลยครับพี่น้อง เอาเบิ้งต่อกันเลยนะครับเนาะ เบอร์ที่สามเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ลูกแม่กันครับ
แต่ว่าแม่ใหญ่เติบเด้บัดนี้
แม่ก็ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกันครับ
แม่ก็สิอยู่ร้อยสี่สิบลบโอ้ตัวนี้ ลูกแดงครับเนาะ
ครับ
ลูกได้จักเดือนเนาะครับนี่
ลูกได้ บ่ถึงเดือนครับ ออกวันที่เจ็ดเจ็ดที่ฮอดนี่ก็ได้เดือนพอดี
อืมวันถึงเดือน
ครับ
วันที่สี่ฮอดเจ็ดที่ฮอดนี่จึงค่อยสิพอเดือนติ
แม่นครับ
อืมเป็นลูกที่ใดเพิ่นเลย
ลูกลูกสองครับ
เป็นลูกสองแม่สูงหลายเป็นไดครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
แม่ก็ร้อยสี่สิบบวกลบโอ้ลูกพ่อใดเนาะฮู้บ่ครับเนี่ย
บ่ตัวนี้ก็น่าจะเกิดจากพ่อบ้านๆนี่ครับพ่อ
อืม
ธรรมดา
ราคาเขาเปิดรายเลยครับเบอร์สาม
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ เครื่องกะอมๆนะครับเด้อแต่ว่านมดี ลูกหันแดงแดงครับพี่น้องนี่ละ
ลูกแดงดีพุ่นครับ
ง้อออกสีเหลืองเม็ดเข่าแต่ว่าให้ลูกแดงแดงครับ นี่ เอาพี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ก็ โทษต่อเอาเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับ
ราคาถืออีกพี่น้อง <laughs> เปิดเบาๆครับต่อทรัพย์เจริญพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงครับมาเบิ่งเอาอยู่หม่องนี้ครับ อันนี้เบอร์ที่สามเนาะ
แม่นครับ
มายาวๆมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่ครับบาทเนี่ย โอ้สีดีทั้งแม่ทั้งลูกตัวนี้แม่
แม่นครับ
อันนี้บ่ลูกเพิ่นน่ะ
แม่นครับ
โอ้อะไรลูกไม่ได้ละ ลูกให้ลูกหนาดีเด้อเพิ่นนี่ ลูกสาวครับอายุจักเดือนครับนี่
ฟิล์ม อายุประมาณมันสิสี่เดือนห้าเดือนไปเลยครับ
พูน โอ
แม่ผ้สมได้ ได้เดือนกว่าแล้วครับ
มัน <laughs> แล่นไปหาหมูไปแล้วมีเนี่ยละ แม่ผสมได้จากมือก่อน
ได้เดือนกว่าแล้วล่ะครับ
เดือนกว่า
ผสมไอ้อุลตันไว้ตัวนี้
พุทธตัน
แม่นครับ
โอ้ปะโถพี่น้อง
เพิ่นผสมไว้ดีเติบอยู่ครับเจ้าของเก่า
ผสม ผสมไม่ดีเติบไปเนาะ
แม่นครับ
คันแม่ติดนี่คือสิคักเนาะแม่นี่เนาะเพราะว่าเพิ่นให้ลูกดี
แม่นครับ
ติดเครื่องดำด้วยครับเด้อขอบตาขอบหูดำเต็ม
แม่แดงเข้มดีดอกครับ
แดงเข้ม ลูกสีเม็ด
ลูกเข้มจนออกไป
ปัก
เป็น
ตาลเนาะลูกเนาะ
ตาลไปแล้ว
สูงเท่าไรก่อน
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนี่ครับ
สามสิบบวกเนาะ
ครับ
อ่ะ นมคอแข้งขาครับเครื่องดำได้แม่งวดตัวนี้ครับนี่
ครับ
มองดีคือเพิ่นให้ลูกเก่งเนาะ
แม่นครับ
เอาบัดนี้สิเบิ่งลูกจะข้าวกันครับกำลังไล่มาอยู่ครับ ไปแลนเหรียญน้ำมูลูกอะ โอ้มาแล้วครับนี่ มูหลายครับ ชุดแม่ลูกนี่เขาเปิดร้านเลยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ
เดี๋ยวครับเด้อชุดนี้เนาะครับเนาะนี่ มาเบิ่งลูกอีกใกล้ๆครับ
ลูกหนาๆตันๆครับนั่น
แต่ลูกสีดีดีครับลูกหนาดีดีนี่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อครับชุดนี้เด้อเอาไปไปเนี่ย <laughs> มาอยู่น้ำแม่ครับไปหาตะมูพุ่น พุ่นไปอยู่น้ำมูอีกแล้วพุ่นอ่ะเบิ่งโคมต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เบอร์ที่ห้าครับมือนี่ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ลูกเก่งครับ แม่กับจอยแน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ
ครับ ล้นธรรมชาติ
พี่น้อง ครับแม่หัวโล้นลูกก็น่าจะหัวโล้น
ล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับ
พี่น้องถามว่าซื้องัวแบบใดจังค่อยสิได้กำไรครับนี่แบบนี้เลยครับซื้อมีกำไรแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่นขายบ่แพงแล้วก็ขันเฮาไปเลี้ยงอ้วนขึ้นนี่ก็คือเป็นกำไรทันละ
แม่นครับ
ชุดแม่ลูกนี่เปิดร้านไหมครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
นี่พี่น้องสองหมื่นสี่พันห้าร้อยลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณห้าเดือนไปเลยครับ
ลูกห้าเดือนโตที่ใดเพิ่น
แม่ อันนี้ครับลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรก
ครับผม
ห้าเดือนนะครับลูกสาวเพิ่น คอเชียงขาวหนังหนาครับลูกพ่อใดนอนี่เนาะ
บ่ฮู้กันพอ
ออกจากหนังหนาๆเลยครับแม่นี่นี่อนาคตน่าจะดี
ครับ ครับ
พอส่งแม่เพิ่นก็งามเพิ่นจอยซื้อด้วยครับเด้อแม่สูงส่ำไหนครับนี่
ประมาณร้อยสามสิบน้อยๆนี่ครับ
วางนี่เนาะร้อยสามสิบนิดๆ
ครับ
หัวโลนหัวหลุนนะครับนี่เอานี่ครับซื้อส่งนี้มีกำไรแน่นอนครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าข้อลูกนี่หนาครับเนาะ
แม่นครับ
ให้ลูกคัก
ลูกให้ลูกดีอยู่ดอกครับ
อืมให้ลูกคักเลยครับแม่นี่เป็นตาอยากได้ครับ
ครับ
เบอร์ที่หาเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่หกครับพี่น้อง เบอร์ที่หกนี่โอ้แม่สีงามเด้อครับเด้อมันสีเนยบักตาลเด้นี่
ครับสีปอดเลยครับบ่มีด่าง
อืมสีเนยบักตาลสูงน่าจะร้อยสี่สิบห้าอยู่เด้นี่เนาะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกได้ประมาณสองเดือนนี่ครับ
ลูกเพศเมียเนาะ
ครับ
ได้สองเดือน โอ้ ลูกแม่กล้ามเนื้อมันคือดีแท้
กล้ามเนื้อกำลังมาครับ
เออ เนื้อกำลังมาครับกล้ามเนื้อกำลังมา ลูกไอ้เพศเมียได้พี่น้องเด้อสีแต่ว่ามันสีแดงอยู่เนาะ
แม่นครับ
มันอาจจะแดงเด้ นี่ครับพ่อแม่เพิ่นมาสีนี่อยู่แล้ว บัดนี้เป็นลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ลูกไอ้บ่ฮู้พ่อคือกันครับ
หมู่พอเนาะ
ครับผม
ราคาครับ
ราคาเปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อครับเด้อแม่นี่นี่ครับ ราคาให้ว่าเบาๆทุกตัวเลยครับมื้อนี้หมื่นกว่าสองหมื่น คอเล็บโอ้เขาทาครับแม่นี่คอเล็บดี ฝ้อยหาง เครื่องเข้า น้ำล้างโอนต้นนี่ครับแม่นี่ ให้ลูกดีเอา ครับสีแบบนี้สีคนมักหลายครับ ถ้าพอหรือลอยแดงๆนี่โอ้ยออกมาแดงองค์ตรงเลยเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ ต่อไปครับเบอร์ต่อมาครับพี่น้องบ้านเนี่ย เป็นชุดแม่ลูกเนาะ
แม่นครับแม่ลูกนี่ครับลูกเล็บหญ้าอยู่นี่
แม่ลูกลูก ลูกแม่บ่
นี่ครับลูกแม่นี่ครับ
ตัวนี้บ่ตัวใหญ่นี่บ่
แม่นครับตัวใหญ่ๆครับลูก
โอ้ปะโถมื้อนี้มีแต่ลูกไข่แน่สุโต
ครับ
แม่สูงหลายปานใดครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับ
แม่สูงอยู่ร้อยสามสิบห้าบวกลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่ใดเพิ่น
ลูกไอ้ตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกอายุจักเดือน
แม่ อายุประมาณ
ลูกแดงงามเด้อครับเด้อ ลูกก็ว่างหาเดือนแม่พันทับเนาะ
แม่ผสมได้สิสองเดือนแล้วครับ
แม่ผสมไว้สองเดือนแต่พันได้ตรวจ
ครับ
โอ้พี่น้องน่าจะ
ราคาเป็นรุ่นทองครับหนูนี่
น่าจะติดได้นี่เนาะ
ครับแม่มันก็เป็นอ้วนอ้วนเหลี่ยมๆขึ้นแม่มันก็สิ
อืมเพราะมันเป็นเหลี่ยมๆขึ้นจักหน่อยใช่ไหม
แม่นครับเพิ่น
เอาพี่น้องครับซื้อสองรุ่นสามนี่ราคาได้ครับ
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่ะนี่ครับ พี่น้องเบิ่งอยู่อยากได้ครับโทรมาต่อเอาครับส่งฟรี ทั่วภาคอีสานด้วยครับฟาร์มนี่ เปิดถึงแล้วยังบ่แล้วส่งฟรีให้อีกเนาะ
ครับ
อืมลูกดีลูกดีมื้อนี้ลูกดีสุดโตเลยครับพี่น้อง
ลูกเก่งดีแล้วครับ
ลูกดีทุกโตเลย พุ่นอ่ะ อ่ะ งัวผู้ใดก็มาเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
เป็นตะเลียงงัวแม่นี่เนาะ
ครับ
เอาเบอร์ต่อมาเบอร์ที่ เจ็ดบ่ครับเนี่ย
แปดครับ
เบอร์ที่แปดบ่
เบอร์ที่แปดนะครับ
ดิเอา เบอร์ที่เพิ่นใส่ซับให้อยู่ดอกพี่น้อง ว่ายืนถ่าด้วยลาย <laughs> ยืนถ่าด้วยลาย เออ เอาเป็นแม่ลูกครับชุดแม่ลูกลูกหนาด้วยครับบาดเนี่ยแม่กับใหญ่ โอ้ลูกพ่อใดคือคือแดงแท้
ลูกไอ้สติงเล่ครับ
นี่ครับนี่สติงเล่มาแล้วครับบานเนี่ย แดงจึงคืงหน้าหนาเลยครับจักเดือนครับลูก
ลูกประมาณสามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนกว่า
ครับผม
ลูกที่ไหนเพิ่น
ลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกเลยโอ้พี่น้อง ลูกสติงเล่สามเดือนกว่าแม่พ่อนี่ทับเนาะ
ยังครับ
แม่สูง สี่สิบ
ประมาณร้อยสี่สิบนี่ครับ
สี่สิบขึ้นเนาะ
ครับ
ราคาเขาเปิดรายมันเลยครับ
เปิดไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับอันนี้
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องเห็นบ่
ครับ
ลูกงามๆก็ยังบ่ถึงสามอยู่ สติงเล่ด้วยครับเด้อเนี่ยโอ้ยบรรทายนุ่นๆตุ้นๆแล้วครับพ้นหางใหญ่เครื่อง ขานี่เหยียดซื่อดีเนาะ
ครับ
นี่คือลูก
สีลูกแดงเข้มพอดอกครับ
เอ้ยครับ แม่บ่แดงเข้มปานใดเนาะแต่ว่าลูกนี่โอ้อัศจรรย์
ครับ ให้ลูกเก่งอยู่ดอกครับ
นี่ถือว่าแม่นี่ลูกเก่งเนาะ
ครับ
ครับเบอร์ที่เก้าเป็นชุดแม่ลูกลูกผู
ครับ
ลูกผูนะครับเด้อโอ้เนียนโจโก้ดีตัวลูกเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับเป็นงัวออกสีนวลๆลูกผูเพิ่นก็นวลๆคือกันเนาะ
แม่นครับ
เป็นงัวลูกใดครับนี่
ลูกไอ้ที่สองครับ
ลูกที่สอง อายุเท่าไหร่ครับลูกชายเพิ่น
อายุประมาณสามเดือนได้แล้วครับ
สามเดือน
ครับ
แม่ก็ถึงร้อยสี่สิบบ่นอ
แม่นี่ก็ ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกันครับ
อ่ะมีมีร้อยสี่สิบบวกลบได้เพียงเด้อ
ครับ
งัวไทยบ่ต้องห่วงครับไทยกลางๆคอแข้งขานี่ดีเด้อครับเด้อ นมชัดเจนบ่มีติง
ครับ แล้วก็พี่สาวพร้อม ชุดสามตัวครับนี่
โอ้ชุดนี้สามตัวป่ะ
ครับ สามรุ่นสี่ครับนี่
โอ้พี่น้อง
นี่พี่สาวครับ
แม่ลูกลูกผูแล้วก็ลูกแม่ชุดสามด้วยครับเด้อ
แม่นครับ
เปิดสามตัวใส่กันเลย
แม่นครับ
เป็นงูขั้วเนาะ
แม่น
ในท้องอีกกันบ่
ในท้องรุ่นอีกครับได้ผสมสติงเรย์ได้สิเป็นเดือน
ท้อง
เดือนแล้วล่ะครับ
อ๋อ ในท้องแม่เพิ่นนี่ผสมสติงเล่ได้เด้อครับเด้อนี่ นี่
สามรุ่นสี่ครับนี่
บานนี้ซื้อสามรุ่นสี่เด้อครับเด้อ งัว ลูกแรกเพิ่นตัวนี้นี่จักเดือนครับนี่
มันก็สิ ขวบปีแล้วตั่วครับ ฮอดปานนี้
เนาะ
ขวบปีแล้วครับ
เข้าปีละแต่ว่าลูกแม่นี่สังเกตเบิ่งนะครับเนื้อดีสุโต
ครับ แม่นครับ เนื้อหนังดีซุตัว
บ่สิเป็นงัวแม่บ่สิเป็นงัวผู้หนังดีเนื้อดี ผู้ไปเฮ็ดเนื้อนี่โอ้ยงามคักเด้เนาะผู้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ไปเฮ็ดพันธุ์เลยครับนี่เนื้อมันดี สามรุ่นสี่ราคาใดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
นี่พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ได้งัวลูกแม่ ลูกผู้เออสลับกันดีเนาะ
แม่นครับ ตัวต่อไปก็ต้องเป็นแม่บัดนี้คันคันบ่สลับกันแต่แรก
ตัวต่อไปนี่ ตัวต่อไปนี่เป็นตัวแม่แท้
ครับ
กับพ่อได้ก่อนในท้อง
กับสติงเรย์ครับ
พุ่นน่ะ กับสติงเล่โอ้ถ้าเบิ่งนะครับนี่ขนาดลูกธรรมดาเนาะ
อันนี้พ่อบ้านครับนี่
พรบ้านนั่งให้มาดีอยู่เนาะ
ครับ
บัดนี้มามึงเบอร์ที่สิบครับ เบอร์ที่สิบเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน
อันนี้ ครับสองรุ่นสะสองได้สามครับอันนี้
อันนี้
สองได้สาม
ซื้อสองได้สามได้พี่น้อง
แม่แม่ท้องได้สี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ท้องสี่เดือนก็พอได้ครับ
ก็ไอ้พอธรรมดาครับ
โคมโต
อันนี้ ครับผม
บัดนี้แม่เพิ่นสูงหลายเป็นได
ร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกันครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบลูกในท้องอีกตัวใดครับ
ครับ อันนี้ครับ
ลูกตัวในท้องตัวที่ใด
ลูกตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเอา
ครับผม
มาเบิ่งลูกตัวที่สองเพิ่นบัดนี้ นี่ลูกตัวที่สองโอ้บันไทยงามตัวนี้เครื่องดำตัวนี้
แม่นครับ
นี่ลูกตัวที่สองเพิ่นเด้อครับเด้อใหญ่แล้วอันนี้เขามีตุ่มที่มาต่อตัวนี้เนาะ
แม่นครับกำลังเอายางมัดให้หลุดครับบ่ฉีดยาเอาครับ
นี่ ก็ยังมัดให้มันหลุด ฉีดยาก็หลุดครับงัวอันอันตุ่มมูนี่ฉีดยาก็หลุด
แม่นครับ ผมก็เลยมัดเอาซื่อ
เออ
แต่ว่าตำหนิแม่ก็มีไอ้ดังฉีกนิดนึงครับดัง
เอาครับ อ๋อดังเขาดังเขาเลิก
แม่นครับเสียเขาดังกับปลายหูส่ำนี้แหละครับนี่
เพราะ อ๋อไปหูสอยนิดหน่อย
ครับผม
บัดนี้เบอร์นี้ราคาได้ครับเปิด
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
นี่พี่น้อง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยยังบ่ถึงสามอยู่เนาะ
ครับสองได้สามพร้อมแล้วครับ
ได้สามตัวได้ครับเนี่ย
แม่ท้องได้สี่เดือน
อ่าทองสี่เดือนเครื่องดำดีเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
ให้ลูกเขาทาคือกัน เบอร์สิบเนาะนี่เนาะ
ครับ
บัดนี้เบอร์สิบเอ็ดครับพี่น้อง เบอร์ที่สิบเอ็ดเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่หัวโล้นพร้อมตัวนี้
ครับ
โล้นทั้งแม่โล้นทั้งลูกตัวนี้แม่
แม่นครับ
โอ้พี่น้องเอาครับ
อันนี้ก็สองได้สามคือกันครับ
บัด ตัวนี้ก็ซื้อสองได้สามคือกัน
ครับ แม่ก็ท้องได้สี่เดือน
แม่ท้องสี่เดือนก็พอ
อันนี้ทับพอหลอดอยู่ดอกครับแต่ใบอยู่เทิงรถเท่านี้
พระพอหลอดคือกันแต่ว่าใบหันยุนทั้งรถ
ครับ แม่นครับ ทับทับดีเติบแล้วครับพันกว่าบาทอยู่ดอก
อืม บานนี้ความสูงแม่เพิ่นเนี่ย
ร้อยจักร้อยสามห้านี่ครับร้อยสามห้าบวกลบแล้วกัน
อยู่วางนี่เนาะ
ครับผม
เป็นงัวทรงดี พอเพิ่นเป็นหัวโล้นแล้วก็ทรงอ่างเพิ่นดีเด้ครับพี่น้องเครื่องดำพร้อม
ครับ
อ่างดีนมโอ้เขาทาเลยนมนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับซื้องัวให้มีกำไรซื้อแบบนี้ครับ ลูกตัวนี้ลูกตัวใดเพิ่นครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกในท้องตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
จักเดือนแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ประมาณหกเจ็ดเดือนไปเลยครับ
หกเจ็ดเดือน ราคาเปิดรายเป็นไงครับเนี่ย
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หัวแต่สิได้สามหมื่นครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยได้สามตัวได้พี่น้องรับประกันสามตัว
ครับ รับประกันท้องครับ
บัดนี้ ขั้นพี่น้อง เลี้ยงอ้วนขึ้นมานี่แมนเลยบัดนี้ ตัวนี้บ่ขี้ไล่เด้ลูกสาวเพิ่น
ครับ มันเพิ่งลงรถมาใหม่ทันได้กินหญ้ากินอยู่
อ่า เนี่ยครับงัวพานเลี้ยงมากครับ จังซี่แหละครับ พี่น้องก็ควรสิเลือกแบบนี้ คันเลือกอ้วนๆหนาๆมันก็แพงเนาะ
แม่นครับ
แพงบัดนี้คันเขาเลี้ยงบ่ถึงเขามันจะจ่อยลง
บัดนี้เราไปเลี้ยงอ้วนเอาครับ มันสิจั่งมีกำไรบัดนี้
เออเอออ่ะนี่คืองัวหากำไรครับพี่น้องงัวหากำไร ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่สิบ
สิบสองครับ
สิบสามหรือสิบสอง
เก้าสิบ
สิบสองเนาะ
สิบเอ็ด สิบสองครับ
สิบสองครับแม่นี่สีเหลืองๆเป็นเขาแต่ว่าติดเครื่องเต็ม
ครับ
แม่เพิ่นบูดโอ้หนางามเด้อครับเด้อ
อันนี้สองก็ได้สามคือกันครับ
เอาเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สามครับโอ้แม่นี่หนางามครับ งัวหนาแบบนี้ครับพี่น้องไปขุนอ้วนขึ้นนี่ราคาแปดแสนนี่ครับเนี่ยงัวแบบนี้ครับเนี่ย
แม่ก็
เนี่ยหนาแบบนี้ครับหนาเงินแสนนี่นี่ ลูกแดงเจียงเครื่องลูกตัวใดเพิ่นครับเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
จักเดือนครับ
ได้ประมาณห้าหกเดือนไปเลยแหละครับ
อืมฮะ
แม่ก็ท้องได้สองเดือนกว่าแล้วมั้ย
แม่ท้องสองเดือนตัวนี้ประมาณหกพุ่นละครับเนี่ย
ครับ ลูกก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมจูนเขาไปให้แล้ว แม่สูงหลายปานใดเนาะครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้าพุ่นแหล้วครับ
ร้อยสี่สิบห้าเห็น ราคาครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับซื้อสองในสาม งัวเงินแสนนี่ครับเมื่อชุดนี้หนามัน คันพี่น้องพี่อ้วน ขึ้นครับถือหัวอาหารถืออาหารดีๆนี่ นี่ครับหนางัวเงินแสนสีก็สิเปลี่ยนพร้อม
แม่นครับ
ลูกก็สิงามในท้องอีกครับไปรุ่นเอา นี่ครับเมืองบรรทายถึงแม่ถึงลูกติดเครื่องดำครับ เครื่องดำถึงแม่ถึงลูกด้วยครับพี่น้อง คอขาเล็บนี่น้ำไตน้ำรางนม ดีหมดครับบ่ทันเห็นตำหนินะครับเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นครับ บ่มีตำหนิครับ
อ่ะ เลี้ยงอ้วนขึ้นกับเป็นกำไรทันละ เบอร์ที่สิบสามครับในเดี๋ยวนี้ครับบัดนี้
ลูกตั้งคอหนาๆครับเนี่ย
ในแม่กับในโอ้อ่างแม่ ทองสร้างอ่างดีกินยาเก่งให้ลูกงามที่เขาจะว่าแบบนี้ แม่เพิ่นน่ะ วันนี้เบิ่งลูกสาวครับ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับ
อันนี้ซื้อสองได้สามบ่
สองรุ่นสามครับอันนี้
ชุดนี้ซื้อสองรุ่นสามแม่ทับไปจักเดือนครับ
แม่ทับได้เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าทับพอจังได
ทับไอ้อุนอุนตันไหมครับ
อ๋อเอาบัดนี้มาเบิ่งลูกครับลูกจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกได้ประมาณสี่เดือนไปแล้วครับ
อืมก็กล้ามขาออกดีตัวนี้ไหม ขาถือเหยียดตรงดีเขาท่า
ตั้งคอหนาดีครับ
ข้อหนา
ครับ
แม่นี่เนาะ ข้อหนาลึกตึนเลยพี่น้องอืมลูกซีแมนพ่อหลอดไปได้นี่
แม่นครับ
เนาะ
แม่น
เบื้องจากหนังมันมันหนาพี่น้อง แม่กับเขาทาโพนดีเนาะ
ครับ
ราคาไหนครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แม่นมดีคอตรงเล็บถือว่าซักเขาทาน้ำไตน้ำด่างอลาดดีเครื่องอุ้มนะครับ